ครับผมก็เจอกับผมอีกแล้วนะครับ Yahoo Fit Indie นะครับ ก็ วอร์มเสร็จเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็วอร์มเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมจะพามาเล่นอีก3ท่านะครับ ก็ท่าเดียวครับท่าเดียวคือ วิดพื้น แต่3ท่านะครับ มันเป็นท่าวิดพื้นหมดเลยนะครับ ทุกท่านะครับ แต่เราจะไม่ใช่วิดธรรมดาครับ ต้อง มีของถ่วงข้างหลังด้วยนะครับ เอาแบบ ให้น้ำหนักเยอะขึ้นมากกว่าเดิมอีกนะครับ ตามปกติเราจะวิดพื้นแบบ ไม่มีอะไรนะครับ ใช้แต่ ตัวเฉยๆแต่ทีนี้เราจะมี แผ่นเหล็กทับข้างหลังด้วย ตามปกติต้องเอากระเป๋านะครับ กระเป๋าหรืออะไรก็ได้ หรือให้คนประคอง หรือให้เพื่อนประคองด้วยก็ได้นะครับ ประคองข้างหลัง เราจะบาดเจ็บเอาได้นะครับ ลองมาดูครับ ท่าแรกนะครับ ท่าละ10ครั้งนะครับ ท่าละ10ครั้งสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับ
ครับผมท่านี้ อันตรายนะครับ ต้องให้มีเพื่อนหรือว่ามีกระเป๋าแบกด้วยนะครับ นี่ผมจะให้หลานมาช่วยนะครับ ช่วยแบบเอาไม่มีเป้ก็เลยเอาต้องแท่นเหล็กนะครับ แท่นปูน ต้องให้หลานคอยเอาใส่ข้างหลัง แล้วผมจะทำนะครับ ไปดูได้ครับ
มันวิดตามเลย
ธรรมดายังไม่ได้เลยพี่
เออ
สัน
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ผมยกพุง ยก
สันสันสัน
กูกลัวเนี่ย
ครับผม
รูป
ท่านี้ก็ประมาณนี้นะครับ ท่านี้ก็ประมาณนี้ต้องให้หลานมาช่วยด้วยนะครับ อย่าทำเป็นคนเดียวเป็นเด็ดขาดนะครับบาดเจ็บได้แน่นอนนะครับ แต่อย่าฝืนด้วยนะครับ เผื่อด้วย ไม่ใช่ว่าทำ 100% 100% หมดแล้วหมดแล้วหมดเลยนะครับ เผื่อขึ้นเผื่อลงด้วยนะครับ ท่าละ4เซตนะครับ เซตละ10ครั้งนะครับ
สี่เซตเซตละสี่
ท่าต่อไปนะครับ เหมือนเดิมนะครับ
ครับ เอา แล้ว เจ็ด
เอาน้องภูมิ
ครับ ให้เขียวแล้วกันโอ้ย
ครับผมท่า2ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ถึง10 อย่าฝืนนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวให้หนึ่ง
เมื่อกี้ผมยังได้8ครั้งนะครับ8ครั้ง อย่าฝืนนะครับถ้าฝืนเจ็บแน่นอน ท่าที่3นะครับ ท่าที่3ต่อไปแล้วครับ ไม่เกี่ยวกับเหล็กแล้วนะผม พอแล้ว
งั้นผมไปนะ
ขอบใจมากครับขอบใจมากขอบใจมากครับ
ไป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 
ไปดีกว่า
คนสุดท้ายหมาไหม
หนักไหมไอ้ปูนหนักปะ
มาก
หนักมากเลย
มาก ไออายังไม่ส่งคลิปให้ผมเลย ผมยังไม่ได้ตัดเลย
เดี๋ยวอาส่งไปให้
มีหลาย EP แล้วอายังไม่ส่งเลย
เห็นไหมครับ แผ่นหนึ่งเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะครับ ขนาดร้านยังบอกว่าหนัก หนักก็การเหมือนกันนะครับ ทุกท่านะครับต้องเก่งไว้นะครับหน้าอกนะครับ หน้าอกนะบีบ ให้บีบได้นะครับลำตัว ห้ามไหลนะครับไหลห้ามเป็นเด็ดขาดเลยนะครับไม่งั้นจะได้แต่ไหลกล้ามไหลนะครับ พอเราลงต้องดันไว้ ดันไว้เก่งหน้าอกกล้ามหน้าอกไว้นะครับให้มันได้เฉพาะต้นแขนแล้วก็พอเวลาบีบต้องบีบหน้าอกยืด เราจะได้เต็มๆเลยนะครับ เราเล่นท่าไหนเราต้องโฟกัสให้ได้ท่านั้นนะครับ เหมือนท่านี้อีกครับ ยืดอกนะครับกำหนดท้อง ต่อไปเลยครับ ท่าที่3นะครับ ก็จะเบากว่า ท่าที่1ท่าที่2นะครับ แต่เบามันก็ได้นะครับ ได้ทุกส่วนนะครับของกล้าม แต่ต้องเกร็งไว้นะครับทำให้ถูกวิธีด้วยนะครับถ้าไม่ถูกวิธีได้แล้วกล้ามไหลหมดทุกท่านะครับ ต้องบีบกล้ามท้องไว้ กล้ามหน้าอกไว้นะครับ บีบไว้ อย่าห่อนะครับอย่าห่ออย่างนี้นะครับ ต้องยืดหน้าอกไว้ตลอดนะครับขมิบท้องไว้ด้วย มันจะช่วยเบิร์นให้เราแบบนี้ด้วยนะครับ ให้แบบดีขึ้น หัดขมิบไว้เยอะนะครับ อย่าลืมนะครับ ทุกท่าอันตรายหมดนะครับต้องเผื่อไว้ด้วยนะครับเผื่อไว้ไม่ใช่ว่าเล่นเต็มร้อยเลยนะครับเราต้องเล่นประมาณ95เผื่อไว้5แล้วให้เหลือแล้วเผื่อไว้ด้วยนะครับ วันนี้3ท่าก็มีเท่านี้ครับ ก็แนะนำให้แบบ ทำให้ปลอดภัย ทำให้เราไม่อันตรายต่อเรา ทุกท่าต้องเผื่อ ลงของอุปกรณ์ด้วยนะครับ ถ้าใคร ไม่ไหว อย่าฝืนนะครับ ถ้าเรามีอะไรของทับแล้วอย่างเงี้ย ของทับข้างหลังเหมือนที่ผมทำอย่างเงี้ยครับ ต้องมีเพื่อน หรือว่า เรามีกระเป๋าเป้ใบหนึ่งนะครับ นี่ก็ถึงถ้ามีกระเป๋าเป้ของผมมันก็ใส่ไม่ได้เหมือนเดิมครับ หรือว่าเอาขวดน้ำนะครับเยอะๆน้ำหนักเยอะๆทิ้งลงในกระเป๋าเป้นะครับ แล้วก็ แบกแล้วก็ทำเหมือนที่ผมทำนะครับ ระวังไว้ด้วยนะครับ ใช้น้ำหนัก control น้ำหนักให้ได้นะครับ ถึงหนักเราไม่จำเป็นต้องเอาถึง10นะครับ ตามปกติไม่10 8 5 4ประมาณนี้นะครับ เอาที่เราได้อย่าฝืน ถ้าฝืนเนี่ยเจ็บแน่นอนนะครับ ทุกท่าเลยนะครับ วันนี้ผมก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ อย่าลืมติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ขอให้กดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ